โอ้อยู่นี่อยู่นี่โอ้นึกว่าแบบ โยนทิ้งแหม ใครมันจะไปโยนทิ้ง ใช่ป่ะใครมันจะไปโง่โยนทิ้งเนาะ เนาะ <laughs> อ่าขวานออกเรามีสามอันใช่ไหม
ยอมรับ ยอมรับมาตรงๆว่ามีแอบเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแปดหมื่นห้าเลยเหรอ เออไม่เป็นไรมามา สามอันไปลุย วันนี้ครับไม่รวยไม่เลิกครับ ใช่ไหม พูดสิว่าใช่ <laughs> โอเคไป อ่า
เดี๋ยวแป๊บนึงนะขอเกมเกม
ได้ได้ได้ โอเคอาวุธครับ คลาส A กาตาออฟเลสโอเคไป เดี๋ยวนะ แป๊บนึงนะครับ มาเอาแล้วนะหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม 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 ยังไม่ทันได้เตรียมตัวและเตรียมใจ เมื่อเห็นเธอจากไป โธ่ แตกไปแล้ว อ่าโอเคไม่เป็นไร งั้นก็เราก็มาต่อกันเลยดีกว่ากับ ขวานออก ขวานออกนี่อยู่ C class ใช่ไหม ขวานออกอยู่ไหน เอ่อโอเคขวานออกอยู่ B class ออก Rich Act โอเคไป ลุยกันเลยดีกว่าครับ มา นั่นไงติดแล้วอันแรกมาแล้วแหม เป็นเล่นไป เอาเว้ย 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 ติดแล้วไว้หนึ่งอัน อาวุธ B class ไป อันที่สอง โอ้ยเต็มหน้า ไม่เป็นไรครับอันที่สามครับ อันที่สาม มาโอ้โหมาเต็มหน้าเลย ทีนี้ ตอนนี้เรามีอ่า อะไรบ้างเนี่ยขอดูก่อน มีอะไรพอเจาะได้อีกไหม นี่ตรงกลุ่มเหรอไม่เอาไม่คุ้มเอ่อ ยังไงดียังไงดี นี่นะครับ โอเคช่างมัน ทีนี้เราจะไปตีบวก full plate กัน
เดี๋ยวเดี๋ยวอีกเรื่องความสรุปจอรู้ใช่ไหม
อะไรนะ
นี้วันนี้จอดดูอะไร
อ๋อ ติดติดขวานออกอันนึงพี่ ขวานออกติดอันนึง อ่ะ
อ่า
พูดให้ผู้ชมได้ยินได้ยินทุกคน
ไม่ไม่ไม่มีแล้วไม่มีแล้วความมั่นใจ
อ่า โอเคครับ พี่หญิงเขาบอกว่า เนี่ยเขาจะมาโชว์วิธีการตียังไงให้ติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ดูนะครับ กับ full plate นะครับ ตังเท่าไหร่วะ อ่า ห้าหมื่นเนี่ย เอาไป เปิด เปิด เปิดอุปกรณ์ด้วยนะ เปิด เปิดช่องอุปกรณ์ด้วยให้ ให้แบบว่าผู้ชมเห็นด้วยนะ
เปิดยังไงตอนนี้
อ่ะ กดไอ้นั่นน่ะ alternate Q อ่ะ แล้วตรงมันจะมีว่าแสดงหน้าต่างใช่ไหมติ๊ก ติ๊กตรงนั้นอ่ะ อ่า โอเค นั่นแหละ ไป จัดไป ตีเลย
ไปแล้วตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวนับจังหวะด้วยนะ
ไม่นับ พี่ตีเลย จริง
ไม่เอานับสิ
ไม่ตี เออ ไม่เอา ตีเลย
นับนับนับด้วย
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
มันพลาด
มาอ้อนวอนมันกัน อ้อนวอนเนี่ย ได
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าไปอย่าไปยืนตรงนั้นอย่าไปยืนตรงนั้น
้
เค วาย บี ก็เคยยืนมาก่อน
ปีใหม่แล้ว
แล้ว แล้วเขาพลาดมาแล้ว เขาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
ขอเถอะ
เค วาย บี พูดอย่างนั้นเลยแล้วแล้วแหก
แล้วจริงเหรอ แล้วจริงเหรอ
เออ เค วาย บีพูดอย่างนั้นเลยแหก
ชิบหาย
แหก
เอ้ย เอ้ย
แจกแหกคือแล้วตอนแรกตอนแรกมันมองหน้าไหม
เอ้ย ไม่เอา เปลี่ยนใจแล้ว
มันตอนแรกมันมองหน้าแล้วไม่ได้ มันมาต่อคิวเขาข้างหลังอย่างนี้เลยท่านี้เลย
เอาเอาชิบหายแล้ว อ่ะ
เค วาย บี เน่าเน่ามาแล้ว
อ่ะ โอเค โอเค อ่ะ เอาเร็ว ไปตีเร็ว อ่ะ เร็ว จัดไปเลย เร็วเร็ว
นี่นี่คือ เคล็ดลับของการตีบวกคือการต้องมีเพลง
อ่ะอ่ะ อ่ะ โม้ไป อ่ะไป
พรจากฟ้าเป็น background เราจะได้แบบว่า
อ่ะ อ่ะ
blessing เหมือน blessing
โอเคโอเค อ่ะ
อ่า
แตกมานะเฮ้ย
<laughs> นับสินับนับ
ร้อนร้อนเอาไม่ใช่ อ่ะเนี่ยเอา เอา เอาใจช่วย นั่นไงบวกหนึ่งเอ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยต้องเต้นประกอบเพลงอ่ะ เอามา
คือ เวลาตีเนี่ยใช้เป็น body percussion นะ
เอา body percussion ใช่ไหมอ่ะยังไงยังไงไง
เออจะต้องแบบว่าดีดดีดนิ้วไปเรื่อยๆแล้วก็เอา
อ๋อ อย่างเงี้ยเหรอ เอาไป เอา มา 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 ติด ติด เย้บวกสองมาแล้วฟูเพจรูบวกสองแบบเป็นเล่นไป ไป ต่อ อ้าวออกออกจังหวะเร็วๆท่าประกอบเพลงด้วยกัน อ่ะ ติด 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 ติดติด เฮ้ยมาว่ะมาว่ะมาว่ะเฮ้ยเร็วๆเดี๋ยวเพลงจบเดี๋ยวเพลงจบ มา เฮ้ยบวกสามแล้วมาขออีกบวกสี่แล้วสุดท้ายแล้วมา มา มา เนี่ยเต้นเชียร์อยู่เนี่ย ยังไง
เดี๋ยวตอนนี้เขายังไม่ร้องเพลงยังไม่ได้
อ่ะอ่ะ มา มา เร็วติด ติด ติดบวกสี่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  โอ้ my god เหลืออะไรบ้างเนี่ยในตัว ไปไหนไปไหน เฮ้ยยังยังยังเราเรายังไม่ เรายังเหลือขวานออก เรายังเหลือขวานออกมามาเรามาบวกขวานออกกันดีกว่า
อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวจะตามไปดูนะ
มามามาจะบวกแล้วนะ
อ่ะบอกเลย
บวกแล้วนะ ขวานออกนี่เอาบวกเท่าไหร่ดีสั่งมา บวกเท่าไหร่ดี
ขอรับบวกสักห้าบวกสักห้า
บวกสักห้าใช่ไหมได้ได้เนี่ยดู
ไม่งั้นไม่มีราคาถ้าถ้าถ้าบวก
ใช่ไหม ใช่ไหมโอเคไปบวกห้าไปจัดไปที่ ผมเนี่ยจะบอกให้ว่าผมเนี่ยมีประสบการณ์การบวกอะไรอย่างนี้มาเยอะแล้ว คือบวกห้านี่แบบมันธรรมดามากสำหรับผม มา แค่ขวานขวานออกบวกห้าขวานออกโง่ๆแค่เนี้ย โหถ้าใครบวกไม่ได้นะก็เลิกเล่นไปเลย ใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้เมื่อกี้เอาไปเจาะกี่อันนะ
เอาไปเจาะสามอัน
อ๋ออุ้ยสามารถแล้วติดหนึ่งก็โอเคแล้วนะ
อ่าเอาแล้วนะตีแล้วนะ ดูนะ จะจะมาดูก่อนไหม ออกมาดูก่อนเว้ยโอเคอ่ะ เดี๋ยว ออกมันก่อน นาย แหก แหกก่อนนะ เดี๋ยวเราตาม <laughs> อีอี
ทำไม ทำไมเป็นคนอย่างนี้ เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าสังเวยสังเวย
โอ้สังโวสังเวยอยู่อ๋อเออ
ช่วยช่วยสังเวย ช่วยสังเวยให้เราหน่อย
เฮ้ย สำนักเดียวกัน
แต่เขาดูคลิปอยู่หรือเปล่าเนี่ย
สำนักเดียวกันแหมสำนักสำนักสังเวยนี่คือสำนักเดียวกัน เฮ้ยคุยกันรู้เรื่องอย่างนี้ เอามา เออไอ้ไปไป ไปไปอย่างนี้ ไป ไป
เห็นเห็นไหมรองเท้า นี่นี่บวกหนึ่งนะเนี่ย
ไปเลิกเลิก มันยังมีอะไรที่เฮียกว่านี้ นะ
การเรื่องไม่เสร็จเหรอ
การเรื่องอ่าสิบเปอร์เซ็นต์ของ ragnarok มันติดนะผมก็เคยมีประสบการณ์นะ เพราะฉะนั้นนะไอเนี่ยมันก็คงติดอยู่แล้วแหละ เออคือแบบเนี่ยเวลาเราไปเนี่ยเราก็ต้องไปอย่างมั่นใจครับอย่าไปกลัว ถ้าเรากลัวเนี่ย อ่า เขาเรียกอะไรนะพลังปราณพลังปราณมันจะแบบ ลดลงเสื่อมถอยทำให้แบบว่าพลังใจของคนที่เจาะรูเนี่ยก็จะลดถอยตามไปด้วย อ่ะมาเนี่ยมาดู อืม นั่งต่อหน้ามันเลย นะครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับก็
ที่อยู่ไหนกิฟเฟนเหรอ
อยู่ที่พายอนนะครับ ไหว้มันสักหนึ่งทีนะฮะ ไหว้มันสักหนึ่งทีก่อนนะครับ ผิดนะ โอเคมา เครื่องป้องกัน คลาสไหนวะ คลาส A Pirate Banana มาเนี่ยดูไว้นะทุกคน เนี่ยติดแน่นอน เนี่ยถ้าไม่ติดนะ ก็เจ๊ง มา โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ